ออกหมายครับเนี่ย Daiwa Alpha SV tw ครับ คัน ซาลามันดูล่าครับนี่ฮะ
ลอกหาพันขั้นหาร้อย
<laughs> เหยื่อกบยางครับวันนี้มาตีปลาช่อนครับเอาเวทเล็กๆมาเล่นนะครับ มากับนี่ฮะ ดูรอกนะครับโอ้ย
ดีซีจะลบละ
ชิมาโน่นะครับ
ชิมันโน่คุราโดดีซี
คูลโดดีซีเออ
เอ็กจี
สุดยอด
รอบแปดรอบแปด
นะครับมาดูว่าวันนี้ผมจะมีตัวหรือเปล่านะครับมากับน้องชายนะฮะ มันๆนะครับวันนี้โอเคครับไปชมกันเลยครับ กัดแล้วครับ โดนฮะ นี่ฮะ หูยปลาช่อนป๊อกครับ นี่ฮะ โดนจนได้ครับ รอก Daiwa Alpha S V T W นะครับคันซาลามันดูล่านะครับกับปลาช่อนป๊อกนะฮะ โอเคครับ สุดยอดครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้วก็เรียบร้อยแล้วเอ้า เอาอยู่ครับอยู่ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ แต้มที่สองครับ นี่ครับ แต้มแรกปล่อยไปแล้วนะ อันนี้แต้มที่สองนะฮะ นึกว่าลอกเป็นอะไรนะครับตัวเองกด free spool ไว้นะครับ โอ้แต้มที่สองครับผม นี่แต้มที่สองครับ โอ้ลอก Daiwa นะครับ Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู ครับคันซาลามันดูล่านะครับ เวทปลาช่อนนะครับเรียบร้อยครับแต้มแรกปล่อยไปแล้วนะครับอันนี้แต้มสองนะครับอันนี้เก็บนะครับตัวดีขึ้นมาหน่อยนะฮะโอเคครับสุดยอดครับผม มาดูต่อนะครับได้มาแล้วครับสองแต้มครับ ดูต่อนะฮะว่าจะได้อีกสักแต้มไหมนะครับ นาน้ำท่วมนะฮะ ไม่ใช่บ่อนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่บ่อนะอันนี้เป็นนาน้ำท่วมนะครับ น้ำนิดเดียวนะครับไม่ถึงหัวเข่าได้ซ้ำนะฮะ เราไล่ตีดูนะครับมันกัดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นแล้วก็ปลาก็ตัวเล็กด้วยนะครับ ถ้าไซส์ดีๆหน่อยผมก็จะเอากลับบ้านนะฮะ ถ้าไซส์เล็กๆเหมือน แต้มแรกผมก็ปล่อยแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เก็บไว้นะครับ ตัวที่สองเก็บไว้นะครับตัวแรกปล่อยนะฮะ ตีสนุกเลยนะครับ Daiwa Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับแล้วก็คันซาลามันดูล่านะครับ ตีสนุกเลยนะครับ ลองดูว่าจะมีตัวกัดอีกไหมนะครับ <laughs> ดูช่องนี้นะฮะ ดูผลงานวันนี้ครับ <coughs> เนี่ย ดูผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ ในกระสอบหนึ่งตัวนะครับของน้องนะครับแล้วก็ผม หนึ่งตัวนะครับที่จริงผมได้สองนะฮะผมปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กนะฮะ วันนี้เอากลับไปสองนะครับโอเคครับ ฝากผลงานวันนี้ด้วยนะฮะ นะครับฝากช่องขอน้อยพรหมฤทธิ์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน นี่ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ